ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบกับ ช่องคนส่องเหรียญครับอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเหรียญ5บาทนะครับของ3ปีพศนี้นะครับ ว่ามีความ แตกต่างกันยังไงครับสำหรับ3ปีพศนะครับ มาดูนะครับมาดูเหรียญ5บาทนะครับปีพศแรก เป็นปีพศ2544นะครับ มาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับ มาดูด้านหน้าของเหรียญนะครับจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่9ของเรานะครับ แล้ว มาดูนะครับส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญ จะเป็นพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ซึ่ง มีการผลิตนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 76,566,000 เหรียญนะครับ และมีราคานะครับที่ระบุไว้ในเว็บไซต์ที่เข้าไปดูนะครับ จะอยู่ที่70 บาทนะครับสำหรับเหรียญปีพศ2544 นี้นะครับ มาดูเหรียญ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญปีพศ2548 นะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 91,079,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญปีพศนี้ ปี 48 นี้นะครับ จะมีราคานะครับอยู่ที่ 90 บาทนะครับ ลักษณะของเหรียญก็จะเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญ5บาทแต่ละ ปีพศนะครับ มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญปีพศ 2550 นะครับ สำหรับเหรียญปีพศ 50 นี้นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 170,275,000 เหรียญนะครับ และมีราคานะครับ อยู่ที่ 50 บาทนะครับ ถือว่าราคาก็ อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับสำหรับเหรียญที่จำนวนผลิตนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 170 กว่าล้านเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญทั้ง3นี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ หาง่ายอยู่ครับหาง่ายนะครับ เพื่อนๆสามารถเก็บสะสมไว้นะครับ อาจจะเก็บไว้เพื่อ ให้ลูกหลานได้ดูเล่นนะครับ และก็สามารถทำเก็บไว้เป็นอัลบั้มนะครับไว้นะครับ และวันข้างหน้า อาจจะมีราคาสูงขึ้นนะครับ หากมีการ เรียกเก็บนะครับของกรมธนารักษ์นะครับ ซึ่ง เหรียญเขาจะ มีการนำไปหลอมใหม่นะครับหลอมใหม่เพื่อจะทำ เป็นเหรียญองค์รัชกาลที่10หมดนะครับ แต่ก็ต้องลุ้นนะครับว่าเขาจะเรียกเก็บ ตอนไหนนะครับ อีกกี่ปีนะครับ จากที่ได้ข่าวมานะครับว่า อีก5ปีเขาจะมีการโละ เหรียญ ของ รุ่นเก่าทั้งหมดนะครับที่เป็นของ องค์ร9นะครับ จะเปลี่ยนเป็นร10ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรนะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญครับก็มีข้อมูลมาฝากให้เพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามรับชมนะครับช่องคนส่องเหรียญ จะมีคลิปดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆให้ติดตามรับชมอยู่ตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ